มาอ่านตรงนี้นะครับ referring to figure 2.4 2.14 เนี่ย ก็คืออ้างอิงรูปที่ 2.14 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูว่าคำอธิบายเขาจะตรงกับคำอธิบายที่ผมพูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ อากาศความชื้นในอากาศภายนอกเนี่ยนะครับ จะถูกลดลงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิมันจะสูงขึ้นนะครับ ตอนที่มันผ่าน desiccant wheel นี้เราก็อธิบายไปแล้วนะครับ จากนั้นก็จะทำความเย็นนะครับ แบบ sensible ก็คือลดอุณหภูมิอย่างเดียวนะครับ ด้วยตัว thermal wheel นะครับ ด้วยตัวลูกล้อ thermal wheel จากนั้นก็ทำให้เย็นลงอีกนะครับ ไปจนถึงอุณหภูมิลมจ่ายที่ต้องการนะครับ แต่ว่าก็จะมีความชื้นเพิ่มขึ้นมาในกระแสอากาศบางส่วนนะครับ ตอนที่มันผ่านอุปกรณ์ทำความเย็นที่เป็นระบบ evaporative cooler นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปเมืองไทยไม่ควรใช้เพราะมันชื้นอยู่แล้วนะครับ ไอ้ cooling ตัวนี้ควรจะเป็น cooling coil ปกติเลยเป็นท่อน้ำยาหรือท่อน้ำเย็นปกติเลย ไม่ควรใช้ evaporative cooling เลยนะครับ ภายในอาคารของประเทศไทยซึ่งมันร้อนชื้นอยู่แล้วนะครับ ส่วนลมกลับครับ return air ที่มาจากภายในอาคารเนี่ยซึ่งสมมุติว่าอุณหภูมิ 25 นะครับ ก็คือประมาณตรงนี้ครับ ลมกลับจากห้องเราเนี่ยสมมุติว่าประมาณ 25 องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้เนาะมันก็จะวิ่งมาผ่านอุปกรณ์ทำความเย็นอีกตัวหนึ่งก็คือ evaporative cooler อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่มันเข้าสู่ thermal wheel เนี่ย มันก็จะเข้าที่อุณหภูมิต่ำแต่ว่าความชื้นสูงนะ เพราะว่ามันวิ่งผ่าน evaporative cooler นะครับ อากาศตรงนี้เย็นลงก็จริงแต่ว่าความชื้นจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตอนที่มันวิ่งผ่านไอ้ตัว thermal wheel เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ อากาศก็จะร้อนขึ้นครับนะอากาศจะร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็จะถูกทำความร้อนต่อไปอีกนะครับ ถูกให้ความร้อนต่อไปอีกโดยฮีเตอร์ตัวนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้แบบพร้อมที่จะไป reactivate desiccant ก่อนที่จะ exhaust ไป พอได้ลมร้อนมันก็ไป reactivate หรือว่า regenerate ตัว desiccant ที่อยู่ในลูกล้อนี้นะครับ แล้วก็ค่อยทิ้งออกไปนะครับแล้วก็ bypass อันนี้นะครับ bypass อันนี้นะ ก็สามารถเอาไว้ใช้ควบคุมได้นะครับนั้นก็ สามารถควบคุมได้ก็ จะทำให้ ความร้อนที่ไม่จำเป็นเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้ไงคือสมมุติถ้าอากาศกระแส flow rate เท่านี้พอที่จะ regenerate ตรงนี้แล้วเนี่ยส่วนเกินก็ bypass ไปเลย มันจะได้ไม่มันเปลืองฮีเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัว thermal wheel นะครับที่ เห็นอันนี้เนี่ยก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดก็ให้ไปดู รูปที่ 25.1 อีกทีหนึ่งโน่นไปบท 25 เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับระบบทำความเย็นเนี่ย ด้วย desiccant เนี่ยก็ไปดูที่เอกสารนี้ได้นะครับ นะ หรือจะไปดูที่ วิทยานิพนธ์ปอเอกผมก็ได้นะครับ ก็จะมี บทที่ 2 ที่เป็น literature review นะทบทวนวรรณกรรมก็ว่าด้วยเรื่อง ระบบ desiccant cooling แบบต่างๆ เนี่ย นะเป็นตำราย่อมๆได้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็เป็นการแนะนำว่าระบบทำความเย็นแบบ อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ อยู่บนพื้นฐานของ vapor compression cycle เนี่ยมันก็มีอยู่กันนะครับ อันนี้ก็ใช้สารดูดความชื้นมาช่วย เราจบหัวข้อ 2.6 นะครับ เดี๋ยวถัดไปก็จะขึ้นหัวข้อ 2.7 ก็คือพวก กระบวนการประเภทอื่นๆบ้างนะ กระบวนการทำความเย็นประเภทอื่นๆบ้าง